สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้ทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาทำกับดักคนป่าจากหญ้าหนามนะครับ ซึ่ง ก็เป็น กับดักแบบง่ายๆนะครับ แต่ใช้ได้ผลดีนะ ซึ่งสามารถที่จะนำเอากับดักแบบนี้นะครับ ไปวางไว้รอบๆบ้านได้นะครับ เพื่อแบบ การไม่ให้คนป่านะครับ เข้ามายุ่งกับบ้านของเรานะ ก็กับดักแบบนี้นะครับ ก็เป็นกับดักที่ใช้หญ้าหนามนะ ซึ่ง สามารถที่จะหาได้จากป่าดงดิบได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ตัวเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะมีฝนตกบ่อยนะ แล้วทำให้คนป่านะครับ เกิดขึ้นมาเยอะมากนะ ยิ่งถ้าอยู่ในป่าดงดิบด้วยแล้วเนี่ย หรือถ้าใครที่สร้างบ้านไว้ในป่าดงดิบนะครับ ก็จะเจอกับคนป่าเนี่ยเกิดเยอะมาก อืม ก็ ใช้กับดักนี้นะครับ ก็จะได้ผลดีเลยนะครับ ป้องกันคนป่ามายุ่งกับบ้านของเราได้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอเดียนี้นะครับ ไม่ใช่ไอเดียของผมนะครับ ซึ่งเป็นไอเดียจากช่องต่างประเทศช่องหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ไปยืมไอเดียเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องใช้กันก่อนเลยนะครับ ก็อยู่ในกล่องนี้แหละนะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ นั่นก็คือต้นกล้าพุ่มไม้นะครับ ใช้เนื้อนะครับ เนื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นเนื้อดิบอะ กองไฟนะครับ ถังน้ำนะครับ หินนะครับ โคมไฟฟักทองนะครับ ซึ่ง โคมไฟฟักทองกับหินพวกนี้ก็เป็นของ น้องๆจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มันสามารถให้แสงสว่างได้นะ เราจะได้มองเห็นแบบเออมีคนป่าไปติดกับดักเราอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พลั่วเพชร <laughs> แล้วก็พลั่วอะไรก็ได้นะครับ ที่ขุดดินได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ นั่นก็คือพุ่มไม้นะครับ ต้นกล้าพุ่มไม้เนาะ แล้วก็ของที่จะเอาไว้ดึงดูดความสนใจของคนป่านะครับ นั่นก็คือกองไฟแล้วก็เนื้อนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นของเสริมละนะครับ อืม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็วางเสาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เอ่อ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็อย่างนี้นะครับ อืม ด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เราวางกองไฟแล้วก็เนื้อไว้เลยนะครับ นี่ ผมก็ต้องขึ้นไปวางก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็วางเนื้อไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราวางเนื้อเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขุดดินรอบๆเลยนะครับ อ้อ ใต้เสาตรงนี้นะครับ ให้เราวางน้ำเข้าไปเลยนะครับ นี่ อ้าว วางผิด โอเค เอิบ ให้เราวางน้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ใช้บล็อกดินนะครับ มาปิดไว้ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็ ขุดดินรอบๆเสาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เว้นไว้ทางหนึ่งนะครับ แบบนี้นะ นี่ แล้วก็วางดินเปล่าลงไปแบบนี้นะครับ ขุดแบบนี้นะครับ เนี่ย เว้นไว้ตรงนี้ช่องหนึ่งนะครับ ปึ๊บ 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 นี้เลย ก็จะวางกว้างแค่ไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะอ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ หรือว่าใครจะเอากว้างกว่านี้ก็ได้นะครับ ขุดขุดขุดรอบๆแบบนี้นะครับ คือระยะของน้ำที่มันถึงอ่ะ เราก็วางต้นกล้าลงไปนะครับ แบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีมูลสัตว์นะครับ อย่างที่บอกนะ ก็ต้องรอจนกว่าต้นกล้ามันจะโตเต็มที่นะครับ นี่ โตละ หรือถ้าใครมีมูลสัตว์ก็ทำให้มันโตเลยก็ได้นะครับ นี่ อุ้ย อุ้ย เหยียบเองเลยอะ <laughs> โอเค นี่นะครับ ทำให้มันโตให้หมดนะ นี่เลย อ่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ รอดูผลงานในเย็นนี้ได้เลยนะครับ นี่ โอเค อย่างที่บอกนะครับ กับดักแบบนี้นะครับ เอาไปวางไว้รอบๆบ้านนะครับ ก็วางไว้สี่ทิศเลยก็ได้นะ รอบๆบ้านนะครับ คนป่าก็จะไม่มายุ่งกับเรานะครับ ห่างจากตัวบ้านเนี่ยก็สัก ไม่ต้องไกลมากนะครับ สมมุติว่ากับดักอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านก็อยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุตินะ <laughs> คือแบบผมอาจจะไม่ได้สร้างบ้านให้ดูนะครับ เพราะค้าเกิด โอเค โอเค เกิดแล้วนะครับ เห็นไหม มีคนป่ามาติดกับดักแล้วด้วย นั่นใช่หัวหน้าเผ่าหรือเปล่า นะ ใส่เกราะมาอย่างดีเลยอะ เห็นไหมครับ คนป่าก็จะมาติดกับดักเรานะครับ ซึ่ง ระยะที่คนป่าเข้ามาเห็นนี่ก็ถือว่าไกลมากเลยนะ อืม เลยเลยนะ ไอ้โอ้ปุ่ม นะ เลยโอเค เราจะติดกับเราแล้วครับเลย นะ เรา นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ ดูผลงานนะครับ ซึ่ง ไข่ระเบิดเราก็ทำกับดักไข่ระเบิดได้นะครับ โดยการเอาถังระเบิดนะครับ ขึ้นไปวางด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคนป่าที่จะไม่ตีเรานะครับ อี เอ็กซ์ พี จะตกนะ แต่ถ้า มันจะเข้าไปกินเนื้อนะครับ อี เอ็กซ์ พี จะไม่ตกนะครับ โอเค หลบห่างๆก่อน <laughs> นี่เลยนี่เลยโอ้ย ใจเย็นพี่ ใจเย็น ไม่สนใจเนื้อเลยอ่ะสนใจคนละ ตอนนี้ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกับดักคนป่าแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ หญ้าหนามนะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
พามพะรำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะรำพาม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 พะรำพาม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 